สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันหยุดครับ นี่พามาชมการปลูกผักแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนฤดูกาลแล้วนะครับ เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับเขาก็จะเปลี่ยนฤดูกาลตามเหมือนบ้านเราครับ บ้านเราปลูกฤดูหนาวก็ปลูกฤดูหนาวเหมือนกันครับ ปลูกผักครับ อันนี้ก็จะเป็นทาเนียนะครับ ใบใหญ่มากครับ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนฤดู หนาวไปแล้วก็จะเป็นการปลูกผักไปเรื่อยครับ ปลูกผักกาดผักหอมผักชีปลูกทุกอย่างครับ ปลูกได้เหมือนบ้านเราเลยครับ เพียงแต่ว่าจะปลูกใส่จอกเท่านั้นเองครับ ใบใหญ่มากครับ ครับ ดูรากเขาครับ จอกขนาดเล็ก ๆ แบบนี้ครับ รากเขาก็จะเดินบนอ้อมจอกแบบนี้ครับ จะไม่ตายง่ายนะครับ อยู่ได้ประมาณ เป็นปีครับเนี่ย ถ้าลองมันยาวคือเขาก็จะตัดไว้นะครับ ตัดแต่งครับ ตัดแต่งไว้ ใบใหญ่มากครับ เท่ากับปลูกลงพื้นดินที่บ้านเราเลยครับ นี่นะครับ ถ้าลองแก่เกินเขาจะตัดไว้แบบนี้ครับ ตัดให้อ้อมจอกไว้ครับ แล้วก็เขาจะขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้ไม่ได้ตัดขายนะพี่น้อง ตัดทิ้งครับ งามเกินครับ แล้วก็ตัดทิ้ง ขายไม่ทันครับ ถ้าลองเราตัดบ่อยยิ่งดีครับ เพราะว่าเขาจะเดินเต็มครับ เต็มอ้อมจอกนี่ครับ รากของเขาก็จะเดินวนอ้อมจอกแบบนี้ครับ จะตัดไว้ทั้งหมดนะครับ ตัดไว้รอขายรอบหน้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศครับ เพราะว่า ชุดแรกขายหมดแล้วครับ จะเป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะครับ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกพันธุ์อะไรเหมือนกันครับ อันนี้เพิ่ง จะปลูกได้แค่ประมาณ 5 วันครับ นี่ก็จะเป็น ซูมานะครับเนาะ ที่ประเทศอิสราเอลเรียกซูมาครับ เทียบบ้านเราก็เหมือน ตั้งชายนะครับเนาะ ตั้งชายหรือว่าหัว อะไรไงเรียกหัวไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ปลูกวันเดียวกันทั้งหมดเลยครับนี่ พี่น้องจะสงสัยว่าเอ๊ะปลูก5วันทำไมโตจังนะครับคือ จะไม่โตเท่านี้นะครับ เขาจะหยอดเมล็ด พันธุ์ใส่ถาดมานะครับแล้วก็ โตได้สักขนาดนี้แล้วครับ แล้วเขาก็จะเอามาเสียบครับไม่ได้ว่าจะหยอดเมล็ดพันธุ์ลงแล้วก็โตขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีครับนะ ผักชีกับต้นหอมครับ ที่แตกกอใหญ่เนี่ยคือว่า เขาหยอดเมล็ดพันธุ์มาเนี่ยคือหยอดมาเยอะนะครับ หยอดมา10 กว่าเม็ดครับ แล้วก็แตกกอครับ ที่ใส่สองก็คือว่า ใส่สองรูแบบนี้คือให้กอใหญ่นะครับ ถ้าเราใส่ต้นเดียวเนี่ยกอมันจะ เล็กครับแล้วโตไวครับโตไวมากครับ อันนี้ก็คล้ายๆต้นหอมบ้านเราครับ ปลูกได้ประมาณ 5 วันเหมือนกันครับ เท่ากันเลยครับ น่าจะอีกไม่กี่วันก็ได้ขายแล้วครับ อันนี้ก็เป็นผักชีนะครับ ผักชีบ้านเราครับ มีแต่งามๆท่านเลยครับ ถ้าปลูกบ้านเราก็น่าจะขายได้เหมือนกันนะครับนี่ ปลูกแบบนี้ครับ ใช้ดินน้อยครับ ใช้ดินน้อยแล้วก็ต้นทุนต่ำมากครับเพราะว่าจอกหนึ่งก็ใช้ดินก็ประมาณไม่ถึงบาทนะครับ จอกหนึ่งเนี่ย ที่นี่ก็เมล็ดพันธุ์ก็ หลุมละบาทนะครับเนี่ย ต้นละบาทครับก็เขาคิดต้นละบาทเขาหยอดมาให้ครับ ดูกอครับกอใหญ่มากครับ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ บ้านเรากอขนาดนี้ก็น่าจะ10 บาทนะครับเนาะได้ไหมครับ10 บาทเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย จะขายทั้งจอกเลยครับไม่ได้ถอนขายเหมือนบ้านเรานะครับ อันนี้ก็กะเพราครับอันนี้กะเพราเสียบเองครับ ติดเหมือนกันครับ อันนี้ก็ขายให้หมดครับเป็นเคเลตนะครับนี่เคเลตก็คล้ายซีเรียบ้านเราครับ อันนี้ก็จะเป็นขิงใบนะครับ ขิง นี่ครับที่เหลือครับ โอกัสครับ ที่ว่าขายหมดครับตั้งแต่ที่ผมถ่ายคลิป เดือนที่แล้วนะครับเนาะนี่ครับจะประมาณนี้ครับ โตเต็มที่ครับ แล้วก็ผักชีนะครับเนาะ ที่ขายหมดครับที่เหลือครับ ก็จะงามประมาณนี้ครับ นี่ก็จะประมาณ เดือนกว่าได้ครับนี่ครับ รากก็จะหากินในจอกแบบนี้ครับ ถ้าลองน้ำไม่ขาดครับคือให้น้ำทุกวันครับ ไม่ตายครับอยู่ได้อีกนานครับ อันนี้ก็ คล้ายๆโหระพาบ้านเราครับ นี่ครับถ้าลองกอใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆต้นหอมบ้านเราครับนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ไปเลยครับ อันนี้คือ น่าจะ 4-5 เดือนแล้วครับนี่ครับ ขายหมดครับก็เลย แต่งทิ้งไว้ครับ แต่งทิ้งไว้คือตัดครับ ตัดโคนแล้วขึ้นใหม่ครับ ทาแหนก็มีครับนี่ยังหลงเหลืออยู่ครับ อันนี้ก็น่าจะ ได้เกือบปีครับนี่ ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ จะไม่ตายง่ายครับ คอยแต่น้ำเราไม่ขาดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น กะเพรานะครับ จะมีสองฝั่งครับ นี่ครับฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งทางโน้นครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรา5 วันเหมือนกันครับเสียบได้5 วัน คือจะโตไวมากครับ ที่ให้หายไปเนี่ยคือได้ขายแล้วครับ ลูกค้าเข้ามาดูก็ สั่งครับ สั่งแล้วก็ขายได้เลยครับ คือปลูกแบบนี้ก็ ผมว่าดีอยู่นะครับเพราะว่า ขายง่ายครับนะขายง่ายแล้วก็ พวกวัชพืชครับ วัชพืช จากด้านล่างครับ จากเสานี่ไปหาพื้นดินนี่ก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับ จะไม่ขึ้นถึงครับ จะอยู่ได้โดยที่ ไม่มีหญ้ามารบกวนครับพวกวัชพืชมารบกวนเลยนะครับ แต่ส่วนมากจะอยู่ไม่ค่อยนานครับจะอยู่แค่ ไม่ถึงเดือนก็เกือบหมดแล้วครับ ก็ขายดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ผักกำลังขายดีมากเลยครับที่ประเทศอิสราเอลครับ ก็จะเป็นผักชีนะครับผักชีนี่จะ ปลูกเยอะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการมากครับ จะเป็นเสียบสองต้นทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ทะละแหน่ครับ ท่านใดที่สนใจลองเอาไปทำตามทำได้นะครับนี่ ครับจะต่างกันครับ ครับ ถ้าลองต้นเดียวเนี่ยคือจะโตไวครับ จะแตกกอไวลองสองต้นเนี่ยคือเขาจะ ชิงจะแค่อะไรอะกินน้ำครับเนาะ การเอาน้ำของเขาเนี่ยคือ จะช่วยกันดูดน้ำครับเลย โตเท่ากันครับแต่ลองต้นเดียวเนี่ยคือจะ ได้น้ำเยอะแล้วก็จะโตไวกว่าเพื่อนครับ5 วันครับไม่น่าเชื่อว่าจะโตได้ขนาดนี้ครับ ต้นเบี้ยของเขานะครับนะตอนที่ก่อนที่จะมาเสียบครับ จะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้คือ น้ำไม่ถึงครับ น้ำน้อยครับน่าจะตันครับ สายน่าจะตัน ถ้าลองเสียบปุ๊บเรากดด้วยครับตอนเสียบเรากดให้แน่นครับจะโตไวครับ ต่างกันครับ จะต่างกันมากเลย ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ก็ ลอง พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ